สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูชนเผ่ามูเซอร์ หรือล่าหูที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่หมู่บ้านจ่าโบ่ จ่าโบ่ครับ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน นี่ก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ หมู่บ้านก็เรียงรายกันอยู่เป็นบ้านไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไปพบกับจากกอจากกอซึ่งเป็น หัวหน้าครอบครัวครับ คำว่าจ่าเนี่ยแปลว่านายนะครับ จากกอก็คือนายกอนั่นเองครับ ก็จะกลับแล้วครับ เดี๋ยว มาลาจากกอมาจ่ายตังค์ให้จากกอหน่อย บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงครับ มีชานต่อกันไป แล้วก็มีห้องนอนเป็นห้องๆครับ ชนเผ่ามูเซอร์ส่วนใหญ่ทำอาชีพทำไร่ครับ แต่ว่าที่บ้านจ่าโบ่เนี่ยเนื่องจากว่า มีทิวทัศน์สวยงามทุกทุกวันนี้ก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยวครับ บ้านจากกอ จากกอเป็นเจ้าของรีสอร์ทชื่อชายขอบครับ ผมก็มาพักที่นี่ทิวทัศน์สวยงามมาก จากกออยู่ไหม จากกอ ชาวมูเซอร์ดำจะมีภาษาของตนเองนะครับ
อยู่อยู่อยู่
โอ้
สวัสดีพี่
หวัดดีโอ้เข้ามาเยี่ยมเยี่ยมในเรือนเลย
โอเค ได้เลยครับได้เลยมากินน้ำชาพี่
โอ้มากินน้ำชาโอ้
น้ำชาน้ำชาบนดอยเดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอ้
กลัวแบบว่า โอเค
กินอะไรกันอยู่
โอ้โชว์มั่วห้าเลย อยู่ชูรู้อยู่อยู่ อยู่โชว์อยู่เดี๋ยวหาแก้วพี่หาแก้วหาแก้ว
หาแก้วเอเดี๋ยวคุยภาษา พื้นเมืองแล้วก็ให้พี่ฟังด้วยไอ้นี่ตะกร้าเนี้ยไว้ทำอะไรเนี่ยจากกอ
คือบ้าง สำหรับแบกของครับเช่นว่า
อืม
อืมอันนี้ได้เล็บนี่คือไปสวนไปไร่นี่ ไม่ว่าจะเป็นใส่ข้าวน้ำแบบไปเนาะเล็บนี่
อ่า อ๋อเล็กๆถ้าใหญ่ๆใหญ่ๆนี่
ส่วนใหญ่ๆนี่คือว่า แบกข้าวโพดข้าวอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อข้าวโพดอ๋ออันนี้ไม่ใส่ข้าวโพด
ใช่ ใช่ตักน้ำบ้านอย่างเงี้ยฮะ
โอ้อันนี้กระด้ง
นี่กระด้ง
อันนี้เอาไว้เรียกทำอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ที่กินข้าว
อันนี้ที่เข้าไงโต๊ะโต๊ะอะไรไง
อ๋อนี่โต๊ะกินข้าวโอ้
ใช่
โอ้ยสารอย่างสวยเลยนะ
สวยอันนี้ก็เป็นหวายพี่
โอ้ทำอย่างขวายเนาะอืม
หวายใช่แล้ว อืม
โอ้ เอาเดี๋ยวไปดูเตาหน่อยดิโอ้โหเนี่ยพี่อะไม่เคยเห็นเตาแบบนี้มา
เตาธรรมชาติตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับนี่
เออ เนี่ยเตาธรรมชาติตั้งแต่ยุคโบราณเลย
ใช่ครับไม่ต้องใช้แก๊สเกินเลยฮะ
ไม่ต้องนี่ติดทิ้งไว้กลางบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
กลับบ้านทุกทุกบ้านเลยฮะ
เหรอ
ครอบครัวเลยครับ
อ๋อติดทิ้งไว้กลางบ้านอย่างนี้เลยนะคุณพ่อ
ครับผม ครับ
โอ้ แล้วน้ำนี่น้ำชา
น้ำชา น้ำชาน้ำชาอันนี้ของพี่
อืม
น้ำชาก็คือบ้านเรานั่นแหละฮะที่ไม้หุนฮะ
อ่า อันนั้นเอาเอาเอาอะไรอ่ะ
น้ำชา ไอ้บ้านชาใบชา
ใบชา
ใบชาใบชา
เออเอาใบชา
ไม่ต้องต้องเลยครับไม่ใช่
ต้มไปในนู้นอ่ะ แล้วนี่กินข้าวเช้ากันหรือยัง
ยัง
ยามเลยฮะ ยามเลยมาจาก
ไม่มีกาข้าวตอนนี้
ไข่เจียว
จะยังไม่มีกับข้าว
ค่ะ
โอ้จะทำอะไรกินนะเช้าเนี้ย
กินเห็ด
มีอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวขอ
เห็ดเห็ด
เห็ดเห็ด
เห็ดอะไรฮะเนี่ยขอขอขอเอากระทะมาใกล้ๆหน่อยดิยกยกกระทะมาใกล้ๆหน่อยดิ
เห็ดป่า อ๋อเห็ดเนื้อเนื้อเลยมันดู
อืม
เห็ดเนี่ยเห็ด
เห็ดอะไรนี่
อ๋อเห็ดอะไรครับ อ๋อเห็ดตากแห้งเหรอ
เห็ด เห็ด
อ๋อเห็ดหูหนู
อืม
บัฟไฟบัฟไฟปะ
อ๋อเห็ดหูหนู
เห็ดหนู
อืม นี่เก็บจากต้นไม้เหรอ
ใช่
ต้นไม้ที่มันแห้งมันตายแล้ว
ตะกี้เขาเก็บมาขายขึ้น
อ๋อนี่นี่นี่เก็บมาเองหรือเขาไปซื้อเข้ามาเนี่ย
ไปเสมอนะ
อ๋อไปซื้อมา
ครับ
ไปซื้อมาฮะ
อืม
แต่เราไม่ขยันไงพี่ถ้าขยันก็มีเยอะอยู่ที่เนี่ยป่าในป่าเนาะ
ถ้าขยันก็มีเยอะ อืม
แต่เราไม่ได้ไปหาเอง
นี่มันเก่งน้อยๆแล้ว
นี่แล้วเมื่อคืนในห้องข้างๆพี่มีใครนอนอยู่อ่ะ
ที่ไหน
มีมีคนหนึ่งฮะลูกค้าเหมือนกัน
เป็นลูกค้าเหรอ
ครับผม
พี่ได้ยินเสียงเขาทั้งคืนเลยพี่นึกว่าผี
ไม่ใช่ <laughs> เป็น
ไม่
ไม่มีค่ะที่นี่
คุณลูกค้า
อ๋อมันเดินกุกกักกุกกักแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงคุยอ่ะพี่ก็นึกว่าผีหรือเปล่า
คนเดียว คนเดียวพี่คนเดียว
อ๋อคนเดียวเหรอคนเมืองหรือมาจากไหน
ใช่ คนเมืองครับกรุงเทพกรุงเทพเหมือนกัน
อ๋อมาจากกรุงเทพนะอ๋อ
ครับผม
แล้ววันนี้ไม่ไปนาเหรอ
ไม่ไปแล้วพี่วันนี้ นี่พอดี น้าเขาทำเรียกความแต่เพณีเรียกความด้วย
ทำเรียกขวัญ
ใช่
ไหนอะทำตรงไหนอะ
เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆ
อ๋อทำเรียกขวัญยังไง
น้ำ ก็คือมีเขาต้องเลี้ยงคล้ายๆทำบุญนะพี่
อ๋อทำบุญ
ใช่ต้องฆ่าหมูสักประมาณเจ็ดแปดโลตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ต้อง
ต้องฆ่าหมูด้วย
ต้องฆ่าหมูเลี้ยงคนในชุมชนเลย
อ๋อ เลี้ยงทั้งบ้านเลย
ทำบ้างขายใครมากินก็คือว่าบริการหมด
อ๋อใครมากินก็ได้
ใช่คนภายนอกภายใน
เรียกขวัญหมายความว่ายังไงคือใครใครเป็นอะไรถึงต้องเรียกขวัญ
ก็คือ ก็คือความอะแต่ละคนเนี่ยความก็คือบางคนว่าขวัญมันหายไปใช่ไหม
ตกใจ
ตกใจเช่นว่าไม่สบาย
อ๋อ
อืมก็เลยต้องเรียกขวาให้เรียกขวางกลับขึ้นมา
โอ้ คือตกใจไม่สบายนี่ถ้าเกิดว่าไปไป พี่ไปกันโชคคุณไปจี้คุณอ๋อคุณตกใจอย่างงี้ก็ไม่สบายได้ต้องเรียกขวัญนะ
ใช่ใช่ ใช่ตกใจต้องเรียกขวัญกลับขึ้นมามันคือว่าพี่นีพี่
<laughs> อ๋อเป็นเป็นเป็นดีแล้วจะทำวันไหนอะทำมันเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ครับผม ได้แล้วแต่แล้วแต่ที่เรามี
โอ
แล้วแต่เรามี
้เหรออืม
พอดีที่ทางวันนี้ว่าเด็กเด็กประมาณอายุ เด็กปีกว่าขวบกว่าตกตก ตกขั้นไอ้ขั้นล่ำเนาะ
ตกตกใต้ถุนตกบ้าน
ได้ถูบ้างได้ถูบ้าง
อ๋อเด็กตกบ้าน
เด็กตกบ้านแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากลัว
ตกแต่ไม่เป็นไรร้องไห้
ไม่เป็นไรร้องไห้ หน้าตาเด็กขี้เปื้อหมดเลย
โอ้ <laughs> ร้องไห้
แล้วก็ไปโรงพยาบาลคิดว่ามันคิดว่ามันจะจะไม่มีอีกแล้วเนาะ
ไปโรงพยาบาลนึกว่าตายแล้ว
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรแค่
อ๋อแต่ไม่เป็นไร
ก็เลยวันนี้วันดีด้วยก็เลี้ยงเลี้ยงของให้
อ๋อจะเรียกขวัญอ๋อโอเคเข้าใจละ
ใช่ ใช่
โอ้แล้วนี่ข้างบนนี่เอาเก็บอะไรไว้เนี่ย
เก็บเช่นว่าไปเก็บพริกมาตากแห้งแล้วของที่อยากจะให้มันแห้ง
อ๋อแล้วก็เอามาบังไว้ตรงเตาไฟเนี่ยเพื่อให้
สมสมัยก่อนคือไม่มีโรงสีใช่ไหมพี่
เออ
ข้าวเปลือกเนาะมันจะให้มาตักข้างบนเนี่ย
เออ เออไหนเอาข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกตัวนี้จะไม่มีละ
อ๋อ อ๋อไม่มีก็คือเอาข้าวเปลือกมาตากข้างบนนี่
แล้วก็มาไปตัง
อ๋อไม่ต้อง
ไปตังกิน
อ๋อก็คือตรงนี้มันก็มีเตาไฟ
ไม่ใช่ให้มัน
เตาไฟมันก็ไอมันก็ขึ้นมาควันไฟขึ้นมามันก็เลยทำให้มอดไม่กินเพราะไม่เป็นโรค
ไม่ใช่ ก็คือให้มาแห้งให้มาแห้งไงครับ
ให้แห้ง
เพราะว่าตากตากแดดนี่ฝนตกบ่อยสมัยก่อนเนาะ
อ่าตากแดด
เพราะว่าให้มาให้มาตากที่ที่ข้างบนเนี่ยเพราะว่าก่อไฟทั้ง
อ่าก่อไฟข้างล่าง
ทั้งทั้งเช้าด้วยทั้งเย็นด้วย
อ๋อก่อไฟตลอดเลย
แล้วก็สมัยก่อนไม่มีโรสีเนาะต้องตามใช้อุปกรณ์มีดอุปกรณ์ไม้ใช่ไหมพี่
ออ
ต้องตามอย่างเงี้ยประมาณต้องไว้ประมาณสักสี่ห้าเช้าให้มาแห้งค่อยตามกินอย่างพี่
อ๋อ
สมัยนี้มีโรสี
ก็คือเอาเอาเอาไว้เอาไว้ที่ตากไว้ที่ตากข้าวข้าวโพดพริกมะเขือ่
ใช
ข้าวอะไรทุกอย่าง
เมล็ดพันธุ์พี่
เออเมล็ดพันธุ์พวกเมล็ดพันธุ์มันจะได้ไม่เกิดมอดเกิดเนาะเกิดอะไรด้วยนะโอ้โอ้
เช่น ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้เป็นวิธีที่ฉลาดมากแล้วนี่ไอ้ที่ดำๆนี่ควันไฟมันเกาะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโอ้ยร่วงมาเลยเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยควันไอเนี่ยมันขี้เขม่าคันฟันไฟ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็นี่มีนี่มีพี่
เนี่ย
ที่ใส่มีดด้วยพี่ต้องตักไว้ที่นี่มันจะมันจะได้ทนทาน
อ๋อที่ใส่มีดไหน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 
มืออย่างนี้พี่นี่
นี่อะไรร้อนไปเนี่ย
ไม่หรอกมืออย่างนี้ใช่ไหมพี่ใส่
เออไหนไหนเอาเอาเอามีดมาใส่ดิไหนลองใส่ดิ
ยังยังไม่ได้ใส่พี่คือคล้ายๆอย่างนี้ไง
อ่า
ถ้าเหมือนอย่างนี้ใส่นี่เนาะต้องตัก
ด้ามมีด
มีต้องต้องต้องใส่ต้องตักไว้
อ๋อเอาด้าม
ต้องตักไว้ข้างบนไหมพี่เข้ามาให้มาแห้งให้มาทนทาน
ให้มันแห้ง อ๋อ
มันจะเหนียว
อ๋อคือเอาด้ามมีดเอาไม้ไผ่มาตากไว้ตรงนี้
ใช่ใช่นี่เป็นแถวพี่มาดูเป็นแถวเลยเนี่ย
เออเป็นแถวเลยโอ้เนี่ยด้ามมีดทั้งนั้นเลย
นี่นี่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้เนี่ยเต็มเลยมัดด้ามมีดทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็คือเอามาตากไว้เพื่อให้มันแบบแข็งแรงแล้วก็เอามาทำด้ามมีดมันจะได้ไม่ผุ
แล้วก็ก็หินก็กินด้วยพี่สมัยก่อนกินกินเยอะอันนี้หอมๆนะต้องตาก
เอา หินเหรอ
ใช่หินกินนี้กินได้อยู่
พูดไปเล่นนะ
ไม่เป็นเรื่องไงเป็นจริงกินได้ใช่กิน
หินเนี่ยเหรอ เอามากินเหรอ
เอามากินเป็นยา
เดี๋ยวคุณลองกินให้ดูดิ
กินเล็กๆเป็นยาแล้วเป็นยา
คือเอาหินมากินเป็นยาเหรอ
ใช่ นี่แม่ตักไปหอมพี่หอม
อ๋อ หอมเหรอไหนไหน
ใช่ ลองดู
อ๋อมันไหน
หอมหอม
เอออ๋อ
หอมเขาสมัยก่อนเขากินอย่างนี้
อืมเอา เอามากินเนี่ยเหรอ
ใช่กินนิดเดียวไม่ต้องกินเยอะแล้วแต่
กินเป็นยา
ยังเป็นยาเขาก็ความเชื่อพี่เนาะ
แล้วแล้วมันเป็นหินอะไรอ่ะ
หินธรรมชาติทั่วไปอยู่ข้างเดี๋ยวมันมีแค่บางที่นะพี่ไม่ใช่มีมีทุกที่
อ๋อเป็นหินธรรมชาติเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อแล้วก็เอามาตากไว้แล้วก็กินอะไรกัดกินให้หน่อยดูหน่อยดิ
ไม่ใช่มีทุกที่ มันไม่ใช่มีทุกที่นะพี่นะ
อืม อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ กินเลย
อืมหอมอยู่
กินกรุบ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 นะเบะเบะให้กินนี่พี่กินบ้าง อ่ะ
หอมไม่หอม
หอมมันไม่หอมในดองดูเออ
หอม
จะคอกินให้ดูละ
เป็นยาบางคนเชื่อก็เป็นยา หอม
เออจริงด้วย
หอม
อืม หิน เหมือนดินน่ะ
ก็ก็คือผสมกับดินนะพี่ ถ้าก้อนหินจริงๆกินไม่ได้อันนี้คือผสมกับดินไง
อืม
มีแค่บางที่นะพี่ไม่ใช่มีทุกที่
ก้อนหิน ก้อนหิน เอาไหนจะก่อนลองพูดก้อนหินนี่
ก้อนหิน
ก้อนหิน
ผสมกับดินในที่ไม่ใช่
ก้อนหินผสมกับดิน
ใช่
อืม
ไม่ใช่ดินไม่ใช่ดินจริงๆเนาะ
ไม่ใช่ดินเปล่า
เปล่าๆคือว่าไม่ใช่ก้อนหิน
ๆอืม
แบกเต็มตัวเลยก็ต้องผสมกันไม่ใช่ก้อนหินแบกเต็มตัวคือว่าเรากินไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แค่นี้หอม
โอ้หอมเออเออกินเป็นรักษาเป็นยานะอืมเป็นความเชื่อ
หอมหอม เป็นยาคือความเชื่อพี่เนาะความเชื่อใช่
เฮ้ยน้ำชานี่ก็หอมดีนะ
ของเนี่ยของบ้านเราเหมือนกัน ไม่ได้ผสมอะไรเก็บแล้วก็มันต้องแล้วก็มันตากแห้ง
อืม เก็บแล้วก็มาตากแห้ง
ต้องต้มก่อน ต้องต้มไว้ก่อนต้องต้ม
ต้มก่อนแล้วก็มาตากแห้งเหรอ
ต้องตากแห้ง ใช่
คือเก็บเอาใบชามา
คุณไม่รู้ เป็นยอกยอก
ยอดชา
ยอกชา
มาต้ม
มันต้มก่อน
แล้วก็ตาก
ต้ม
จะเอาทางคุณไปซื้อมาเนาะ
อืม
ว่าทางขายกัน
ไม่ใช่ชาที่ไปซื้อมา
ซื้อไปซื้อมาที่ไม้คุณใกล้ๆในบ้านเราใกล้ๆบ้านเรา
อ๋อ
เพราะว่าที่นู่นมาอร่อยกว่า
หมัวเนี่ยคงซื้อจริง
ใบชาที่นู่นอร่อยกว่า
อืม
เขาคงท่านมี
อ๋อมีคนปลูก
ใช่คง
อืม
ท่านมีอยู่
คุณพ่อของจากกรนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไป
หกสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
หกสิบเจ็ด
ก็
โอ้แล้วคุณแม่จากกรล่ะ
หกสิบสาม
หกสิบสามไหนคุณแม่อยู่คนไหน
ผมพอ
ไหนคุณแม่อ๋อคนผอๆนั่นนะอ๋อ
เลี้ยวหลังวะเลี้ยวหลัง
เออแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ย
นะ
อ๋อเป็นน้า โอ้บ้านจริงๆบ้านเป็นพื้นไม้ไผ่นี่มันก็
ไม่ผ่าย
แข็งแรงน่าอยู่นะ
โอ้ประมาณสิบกว่าปีแล้วพี่
นี่สิบกว่าปีแล้วเหรอเอาไม้ไผ่มาทุบแล้วก็
ใช่
วางวาง
ใช่ไม่ได้ผสมไม่ได้ทาไม่ได้สีเลย
อืม
มุม่วงไม่กินเนาะถ้าม่วงกินนี่ต้องเปลี่ยน
อืม อืมอ๋อ โอเค เดี๋ยว เอ่อ
อะไรลูก
เดี๋ยวว่าจะอันนี้นี่ลูกคนเล็กเหรอ
หลังหลังฮะ
หลาน
ใช่
อืม
น้ำสาวขนมไข่หวาน
อ๋อใคร จากกรมีลูกชายมี
มีคนหนึ่งลูกชายไปโรงเรียนแล้ว
ลูก ไม่แล้วนี่คือหลานหมายความว่าลูกของลูกชาย
น้องชาย
อ๋อลูกของน้องชายอ๋อน้องชายคนที่ทำ ทำเพจเรื่องรีสอร์ทเหรออยู่ไหนอะ
ใช่ ไปโรงเรียนแล้วไปไปสอน เป็น
ไปเป็นครู
เป็นครูไป
อ๋อน้องชายเป็นครู อ๋ออ๋อโอเคโอเค ไปเดี๋ยวก็จะลาจากกอคุณพ่อจากกอแล้วท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเอ่อบ้านจาโบ
ครับผม
นี่มาเลยมาหาจากกอมาค้นเข้าไปในในในเฟซเฟซบุ๊กเอ่อเฟซบุ๊กนะเอ่อบ้าน ชายขอบนะ
ใช่ขอบโอเค
ชายขอบโฮมสเตย์หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะติดต่อมาเลยต้องจองล่วงหน้านะ
ครับ ต้องเจอล่วงหน้าครับ
นี่ถ้าเกิดว่าแขกเต็มนี่ขึ้นมานอนบ้านจากกอได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับได้
แน่ใจนะ
ถ้า ถ้าลูกค้าเต็มใจนอนนี่โอเคครับ
คุณใช้คอด้วยกัน
อ๋อ ไม่แล้วเคยมีคนขึ้นมานอนนี้ไหม
อืมเคยมานอนที่ที่บ้านอยู่ฮะเคยครับ
เหรอ อ๋อแขกเต็ม
เต็ม ประมาณช่วงสี่ปีที่แล้วฮะช่วงปีใหม่
เหรอ อ๋อต้องมานอนกันบนนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องต้องต้องเต็นท์อะไรปะกลางนอน
ใช่ ก็คือบางคนชอบแบบธรรมชาติของนี่
อ๋อไปนอนแบบธรรมชาติเอาเป็นว่าถ้ามานอนแบบนี้คิดราคาพิเศษ <laughs> คิด
ราคาหลักร้อย
อ๋อราคาหลักร้อย
วิวหลักล้าน
อ่า วีหลักล้านนี่
โอ้ทำ
ย่ามใส่อะไรเนี่ยใส่ของ
ใส่ของใส่ข้าวใส่น้ำไปเนี่ย
อ๋อย่าม อ๋อ กระเป๋ากระเป๋าโอเคโอเค ครับกระเป๋ามูเซอร์
ได้
เออกระเป๋ามูเซอร์ ครับ โอ้บ้านช่องนะ บ้านก็จะชานติดกันเลย
ได้
อันนี้บ้านจากกอเหรอ
บ้านพ่อครับบ้านผมอยู่นี่ครับพี่
ไอ้บ้านคุณหลังไหนอ๋อบ้านคุณหลังนี้แล้วอันนี้บ้านใครอ่ะ
บ้านพ่อบ้านแม่
บ้านพ่อแล้วบ้านหลังนี้
บ้านพ่อบ้านแม่มัน
อ๋อบ้านพ่อแม่ชานติดกันแล้วอ๋อบ้านคุณอยู่ข้างล่าง
ครับ
อ๋อแล้วบ้านหลังเนี้ย
บ้านบ้านพ่อบ้านแม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อบ้าน อ๋อติดกันหมดเลย
ติดกัน ใช่
อ้าวสุดหล่อไปไหนมา
เพิ่งตื่นครับ
ฮะไปนอนที่ไหนมา
บ้านครับ
โอ้
ตื่นตื่นตื่นเช้าจังเลย
อ๋อโอเคโอเค
หลานชาย
ไปไปลาอีกทีสวัสดีครับสวัสดีลาส่งตรงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีอบูดายา
สวัสดีครับอาบูดายา อาบูดายา
อบูดายาโอเคโอเคโอเค นี่ก็จะเป็นวิวสวยๆที่หมู่บ้านจะโบนะครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามยามเช้ามากนะครับแล้วพร้อมกับ เพลงผมเปิดเพลงลาหูก็คือเป็นเพลงของชาวมูเซอร์ดำนะครับไม่ทราบว่าจะโดนติดเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอาเป็นว่าเสี่ยงๆลงไปก่อนนะครับได้บรรยากาศยามเช้าที่สวยงามที่หมู่บ้านจะโบครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยก็จะมีทะเลเมฆทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับชมบรรยากาศที่ บ้านจะโบกันนะครับแล้วก็ฟังเพลงลาหูเพราะๆเพลงมูเซอร์ดำล่ะครับ